น้องคนนี้บอกว่าอยากให้พี่ขิมใส่ชุดแต่งงานไลค์พันแปดเลยนะทำไมเดี๋ยวนี้ไลค์คอมเมนต์กันเยอะจัง คอมเมนต์นี้ไม่ใช่เล่นๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่ร้านเช่าชุดแต่งงานหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม โทรหาร้านลองชุดแล้วทุกคน
จริงๆพี่ก็ทำคลิปมาเยอะนะแต่บอกตามตรงว่าคลิปนี้ตื่นเต้นจริง
ดูสภาพมันยังไม่อาบน้ำเลยทุกคน อาบน้ำ
เดี๋ยวรอพี่ขิมอาบน้ำเสร็จก่อน
โอ้โหดูทุกคนแต่งตัวจัดเต็มแต่เขาบอกว่าเขาไปทำงานนะเนี่ย
สวยปะ ชุดคู่ไงชุดคู่มาทำงานไม่ได้หรอ
ประเด็นคือพี่ไม่ได้จะพามันไปทำงานอ่ะดิแต่นั่นแหละทุกคนตามน้ำไปก่อน
คือเราจะไปแบบว่าไปถ่ายรีวิวไง
เกี่ยวกับคำว่ารัก
มายิ้มแปลกๆคือหลอกกูใช่ไหม
ไม่มี
เดากูไปทำอะไร
ร้อยวันพันปีไม่เคยแต่งชุดคู่มาแต่งอะไรวันนี้เนี่ย
หิวแกใช้แรงงานฉันโดยที่ไม่เลี้ยงข้าวฉันเลยเหรอ
แล้วคือมันจะกินข้าวก่อนมันใส่ชุดแต่งงานถ้ามันรู้ความจริงมันต้องบ่นพี่ยับแน่
ก็ยังไม่กินตอนนี้ได้ไหมเล่า
น้องหิวแล้วอะ
ถึงแล้วลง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 
เอามาทำอะไรเอามาแล้วไม่บอกว่าจะให้ทำอะไรอ่ะ
ก็ลงก่อนเดี๋ยวก็รู้ตามมาก่อนหยุด
ฮะ
แน่ร้านนี้แหละ
พามาทำอะไร
มีน้องบอกว่าอยากให้พี่ขิมใส่ชุดแต่งงาน
ค่อนข้างจะน้อยหน่อยเพราะว่า
แล้วไปแล้วไปแล้วลองชุดเหรอ
อืม
ขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดไลค์คอมเมนต์นี้ในที่สุดผมก็เห็นพี่ขิมใส่ชุดแต่งงาน
ถึงมันจะไม่ใช่วันแต่งงานจริงๆในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ซึ่ง เฮ้ยสวยอะสวยมากเลยอะ
พี่ขิมลองชุดแต่งงานทั้งหมดสามชุดน้องๆว่าชุดไหนสวยสุดอันนี้ชุดที่หนึ่งส่วนอันนี้เป็นชุดที่สองส่วนชุดนี้เป็นชุดที่สามทุกคนคิดว่าพี่ให้พี่ขิมใส่ชุดแต่งงานเต้นเฮอะไรดีคอมเมนต์บอกพี่กันมาได้นะ
สาม คอม
ต้องใส่ชุดสูทเป็นเพื่อนเขา
ทุกคน เขาด้วยเหรอ่ะใครอยากเห็นพี่ใส่ชุดแต่งงานคู่กับพี่ขิมไปดูช่องพี่ขิมเลย